บอกบอก เอฟ ซีใหม่อยู่
บอกเอฟ ซี ใหม่ดูพ่อกับแม่
เพิ่น
จากปากเจ้า
แม่แม่เสียนี่
อืม
แม่เสีย
พ่อพ่อกับแม่ปะกันนะแบบว่า
พ่อกับแม่ป้ากัน
โดย
อืม
พ่อกับแม่ป้ากันแต่แม่เจ้าเสียเนาะ
โดย โดย
เสียได้จักปีแล้วแม่นะ
อ๋อ
เสียแต่ข้อยยังน้อยพู้น
จื่อได้อยู่บ่
เจ้าไปอยู่น้ำไผ่สาบัดนี้
จื่อบ่ได้ดอกแต่ยังน้อยอยู่
เจ้าไปอยู่น้ำไผ่แต่เขายังน้อย
อยู่ใน แม่เฒ่านะแบบว่า
อยู่น้ำแม่เฒ่า
โดย
ตอนนี้แม่เฒ่าเด้
แม่เฒ่าก็เสียบัดนี้
โอ
เอ้า
อื้ ม
แม่เฒ่าเสีย
แม่เฒ่าก็เสีย
แสดงว่าเฮือนกกข้าวนี่บ่ได้มีไผอยู่บ่
แล้ว ข้อยก็อยู่ในเรือนกับเอื้อยแต่แต่กี้แต่ยังน้อยก็
โอ
ก็ให้ญ่มาในในบ้าน
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอ้บ่ยิเปิดโคมนะปูเนี่ยค่ะ
เบิดสมองสบอนพี่น้องเอ้ยเนาะยังอยู่เที่ยงหน้าเบายิ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพ่อๆกับช่อง YouTube ของเบาเวียงไชใจเกินร้อยเพียงเนาะ
มุ่งทางถือว่าได้บ่
คือเก่าคือเดิมเดี๋ยวฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่เนาะ
ฝนตกแล้ว
เดี๋ยวจ้องเข้าไปหันบ่เวียง
โยมีแต่สิหมอดเอาขึ้นเทิงพุ่นนะ
เอามามาขึ้นมา
ฝนตกแห้งเนี่ยไผสิลงมาเอา
โอ้ซุ่มกูใส่เดี๋ยวนี่ได้ใส่ออกแน่นี่บ่จิ ลงก่อนนี่ นี่ผ้าห่มเสื้อเจ้านี่มันคือแบบ
เอา พอจิตจับไปก่อนมันพับข่อยข่อยดึงเขาคุ้งน่ะคือพับบ่ได้
มันมันมันอยาก นั่นแหละ
มาไปอันนี้นี่นี่บ่จิ
โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย
ผ้าห่มเจ้านี่
เฮาบัด
นอนอยู่พี่บ่เนาะนอนอยู่หน้าน้ำบ่ยิ้มบ่หรือว่าจังไดบ่ยิ้ม
โหตกแห้งๆนี่ก็สิขอนอนนำบ่ยิ้มนี่นะมื้อนี้
บ่
เราให้นอนอยู่บ่นอนบ่อยู่
บ่บ่ยิ้ม
ให้นอนบ่
โอ้นั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย โอ้ย
เอาพี่น้องเนาะเอาเฮ็ดได้บัดนี้ให้ทั้งบ่ยิ้มเพิ่น
ไอ้โคมน่ะ
จังได
ไอ้โคมนี่ โอ้โคมบ่นี่
โดย
เส้นน่ะดอกไฟน่ะ ถ่านมันเนี่ย
อ่านก่อนเดียวเถอะ
ไม่ใช่
เด้
โอ้โห
อันนี้บ่สิเห็นตากบตาเขียดน่ะ ฮะ
มันหมดเลย
มันสิเห็นอยู่บ่นี่
โดย
เจ้าสีช่างได้ได้อีนี่
บ่ไหว
หมอไพ่ได้บ่ครับแม่นบ่เบิ่งหน่อยถ่านบ่
เออ
อันนี้นะมันเป็นก้อนถ่านเลยพี่น้อง
ว้าตู้เบิ่งแน่เบิ่งแน่คู่
บ่
เก็บ
แล้วหั่น
ต่อ
นะ
มันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้บ่ยิ้มเอ้ยน่ะ
อย่าแบบ
คู่บ่แล้ว
มึงสิดับก็ดับ
<laughs>
เมื่อคืนนี้ก็งมต่อเมื่อคืนนี้
เออ
เวลา มันงอดขี้เข็บตอนในหัวเนาะ
ตาย
ได้แต่กบาทประเทศนี่เนาะ
โอ้ยอย่างไรก็อยากไล่หัวโคมไปแหน่พี่น้องคำ เอฟ ซี เพิ่นช่วยมากะ เอาราคาจักห้าร้อยหกร้อยบาทนี่
แจ้งเป็นหยังติ
แจ้งเป็นหยังแหล้วเนาะ
ยืงมันมันยืงมันบ่เห็น
อืม เนาะเบิดเลย
เบิดแล้ว
ยืงมันบ่ดับ
อันนี้บ่จะว่าจะเมื่อสากเมื่อสากมันบ่แม่นมัน
โดย
เอาเมื่อสาก
ไปสากแนวใดน่ะ
มันบ่แม่นแนวสาก
มันแม่นแนวสากท่านหมอลำได้น่ะ
ใช่จากเฮาก็ตัดเด้เอาตัดแล้วเฮาก็มา
มาต่อทีนี้
โอ้ระวังไฟไฟสิช็อต
เอามาต่อเอง
โอ้ยไฟช็อตไฟไหม้เฮือนเพิ่นเขาเจ้าบ่ได้ได้แบบ
เด็กมันเป็นเด็กโคมอันนั้นเฮาใส่มีหลายก้อนเฮา
อืมเนาะ
มัด
แบบนี้ต้องซื้อเอาถ่านวิทยุเอาเนาะ
พวกเดียว
ถ่านวิทยุมาใช้เอาบ่อยากแนะนำ
โอ้บ่ บ่แนะนำ
สามก้อนสามก้อนนี่ได้อยู่เยี่ยมอยู่
แม่น
สี่สี่ก้อนก็ได้เอาใส่ค่อยใส่ไว้
สามก้อน สี่ก้อนบ่
เห็นมันมัดก็เราต้องระวังแล้ว
อืม
ไฟฟ้าครับ
ต้องนั่งเผาได้บ่
บ่เฮาสากเฮาเคียนนะ
อ๋อ
เคียนเคียนข้างในเฮาก็สาก
โอ้ไผสิช็อตเพิ่นจั่ง
อืม
เอ้
สิว่าเคียนๆอยู่เนาะ
ยเนาะ
โดย มันมีหลายก้อนเนาะ
เว้าง่ายๆว่าสมมุติว่าเราซื้อหัวโคมราคาอันถูกบัด มันน่ะบ่อยากทนปานใดเนาะบ่คำเนาะ
แม่นแม่น
ถึกน้ำถึกหยังมันอยากช็อต
คูณ ตามตามที่เคยเห็นมาก็ประมาณ
เออ ห้าหกร้อย
เออ
อ่ะ
หกร้อย
แม่นหกร้อย
หกร้อย
แม่น
ถือว่าสุดยอดเลยหกร้อย
แม่น
อ๋อ
อ๋ออูดทั้งยุงอูดทั้งคนนี่เนาะ
อูดคนนำบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ยังอยู่ทั้งคนบ่
อืม ยาอุดยุงก็ซื้อมาแล้วก็บูชาไว้เทิงหัวพี่น่ะยังบ่ได้ใช้จักดีเลยนี่
คักดีเนาะ
เอามาแปะมาปะไว้
ใช่อยู่บ่
โอ้
ใช่บ่
ย
ใช่อยู่บ่
มือมันก็บ่มียุงมือ
เอ
โอ้มื้อเนาะอืม
อ
มันได้กินซื่อๆก็ปบไปเลยนะบ่มาใกล้ซัก
แม่น ตกพี่น้องก็พากันขึ้นมาเทิงพี่
พากันขึ้นมาเทิง
อืม เนาะ
มันบ่ได้ฮ้อนน่ะมียุง
ว่า
ไอ้ฮ้อนนี่มียุง
คือมื้อเช้านี้น่ะบ่คำมาอยู่มาก็ถามไถ่เลาน่ะเกือบมาบ่ทันมื้อเช้านี้
ไป
บ่
มาเรากำลังสิเตรียมเครื่องเมื่อเฮ็ดเวียกว่าซั่น
ไสน่ะ
อ่าเมื่อเพิ่นว่าฝนตกเลยบ่ได้ไปติ
ฝนตกมันยัดบ่ได้ยัดถ่านเนาะ
อย่าทานบ่
ฝนตกแล้วปกไว้
อ๋อว่าสิไปเอาพื้นเข้าเตา
ยัดถ่าน
ไปให้ท่าน
ไปให้ทานให้กับเจ้า
โดย
รับจ้างบ่
อ๋อ บ่ว่ายัดนี่ข้อยคิดว่าเอาพื้นลงเตาแล้วข้อย
ที่ว่ายัดพื้นเข้าเตาเลยติ
แม่น
โดย
แต่ว่าหายเมื่อวานนี้ได้ได้จักสอบก็
ได้ห้าสิบ
ฮะ
ได้ห้าสิบ
ห้าสิบน่ะเพิ่นจ่ายเงินได้บ่
ยังนะ
ยังอยู่
โดย
อ้าว
เพราะว่าเราเฮ็ดเรามีแต่เราเฮ็ดผู้เดียวนะ อยู่หั้นเฮ็ดเราเฮ็ดประจำนะ
เออ
แต่กี้ข้อยก็อยู่หั้นเป็นปีเฮ็ดเวียกอยู่หั้น
อืม
แต่กี้ก็
อืม
เฮ็ดเวียกอยู่หั้นกินอยู่หั้นนะ
กินข้าว
โดยแต่กี้ก็
อื ม
อยู่ได้ปีหนึ่ง
แบบว่าเราเคยเฮ็ดเคยหยังนำเพิ่นแหละ
โดย
เราบัดอัน
อยู่
พออยู่เนาะ
อืมอาศัยเพิ่นอยู่เนาะอาศัยเพิ่นนำ
โดย
อาศัยเพิ่นเขาเราสิเว้าว่าบงบักเบนว่าอยากได้เท่านั้นเท่านี้โลดก็
แหน่ อืม
บ่กล้าเว้าได้บ่
บ่เป็นเด้อเนาะว่าซั่นเนาะ
แม่น บ่เป็นได
เพราะว่าเราอาศัยเพิ่นอยู่
อืม
อาศัยเนาะเราก็เหือแรงเรานี่แหละเนาะ
ในเพิ่นนะว่า
แม่น
โดย
อืม
บัดยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่บ่
ก็ไปอยู่
ไปอยู่เนาะ
โดยไปก็เฮ็ด ไปอยู่เป็นบ่อนประจำนะ
อ๋อจนแล้วเป็นธงสิบ่
โดย
อ๋อ
เนาะว่าง่ายๆเพิ่นจ้างขาดโตเลยนะเนาะ
เพิ่นจ้างขาดนี่เด้
อืม
นั่นแหละบ่ยิ้มเอ้ยเนาะ
เฮ็ดจน แล้ว
โดย
ดุมันเอาเด้อ
โดย
ดุมันเอา
ต้องดุมันต้องขยันนั่นแหละพี่น้องไอ้เนาะมันจั่งสินั่น
อืม
เอ้าเนาะแนวใดมันสิรอดแนวใดมันสิกุ้มตัวเองนี่แหละเนาะ
แม่น
เอาอยู่คนเดียวเนาะ
โดย
อ่า
จังหน่อยเอออายุหลายไปบัดเฮายังบ่มีหันมีนี่บัดเออคนพอสร้างครอบครัวบัดบ่มีไผอยากได้แล้วบัดนี้
อืม
อายุหลายแล้วเราต้องเก็บตั้งแต่ตอนนี้เนาะ
แม่น
โดย
อ่ามันต้องมันต้องแบบนั้นบ่ยิ้มเอ้ย
แม่น
อืมเอ้ยดีใจบ่มื้อนี้
โดย
เออ
ดีใจได้ได้มุ่ง
ได้มุ่งแล้วติ
ได้มุ่งแน่
โดย
กลางแล้วบ่เนาะอืม
โดย
อ่ากลางมุ้ง
ตอนนั้นยุงมันมาตอมหู
อืม
ยามร้อนน่ะตุ้มห่ม
นอนบ่อยากหลับบ่
เออเนาะ
โดย
ฉะนั้นจึงเป็นไข้น่ะเนาะ
แม่น
โดย
อ่าเป็นไข้
แต่ตอนนั้นก็
ตุ้มห่มมันร้อนตุ้ม
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเป็นไข้ยุงอยู่แล้วเป็นไข้ป่าเนาะ
เป็นไข้ป่า
แม่น
โดย
เพราะว่าเรานอนแบบนี้
ไข้ยุง นอนเบิดบ่ได้มีหยังก็ดีเนาะตอนนั้นก็ได้เนาะ
อืม
เป็นผ้าเป็นหยังก็โอ้ยว่าซั่นตะกี้ก็ว่าสิมาอัดอยู่อันนี้แหละประตูให้ลาวมื้อนั้นแต่ว่าถามทางบ่ยิ้มว่าเอ้ยเฮ็ดไปซี้แหละว่าซั่นมันโล่งมันเย็นแน่เวลา
โดย
อันมันร้อนมันหยังก็ลมพัดมานี้
อืม
โดย
เลยปะไว้นี้ว่าซั่น
แม่นเออ
เอ้าก็ถือว่าอ่านำมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา
สิ่งของเนาะ
สิ่งของที่ว่าทางเอื้อยเพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่คำซื้อมื้อนี้ก็ได้มีแต่ว่าให้ทางบ่ยิ้มขอบบุญขอบคุณเอื้อยเลาเอื้อย
โอ้
โดย
เจี๊ยบ
เอ้ยเจี๊ยบอยู่ทางฝั่งไทย
อ่าอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหล้ว
อืม
อวยชัยอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
ยกมือขึ้นหั้นแหละ
ยกมือขึ้น
เป็นบ่เนาะ
อืม
บ่เป็นบ่
อ่า
เว้าก็เฮียนเว้าเอาหั้นแหละ
เรียนเว้าเด้อบ่
แม่น
อ่า
ยิ้มเด้ออ่าขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อ
ขอบขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ
อ่า
ที่ซื้อเครื่องซื้อของให้
ที่ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ข้อย
อืมจั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
จั่งใดขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ
สาธุ
สอนเพิ่นเว้านำ
เจ้า
อ่า
อ่า เวลา เวลาเว้าน่ะแต่ละเทื่อเจ้าก็ต้องจื่อต้องจำไว้เด้อ
แม่น
โดย
จำไว้ว่าเทื่อหน้าเทื่อในก็ อ่า เราก็จะได้พัฒนาตัวเองขึ้นว่ามันจั่งสิบ่มีผู้บอกเนาะ
แม่น
โดย
กล้าเว้าได้อยู่บ่
ก็ยังบ่ชินนะ
ยังบ่ชินอยู่
เออ
โดย
จื่ออยู่บ่เว้ากี้นี่ลองขอบคุญขอบคุณใหม่ดู
ยังบ่จื้อยัง
บ่จื่อ <laughs>
ลืม
สิว่าจั่งใดเนาะอันนี้ก็คือเพิ่นอ่า
<laughs> นั่นแหละ
ยัง
ขาดผู้บอกผู้สอนเนาะ
แม่น
อืม
นี่ก็
แม่น
ความลาวเราก็ยังเว้าบ่ชัดปานใดนะยัง
แม่น
อืม
รู้บ่หมดนะ
โอ้เว้าภาษาลาวนี่ก็ยังรู้เบิดส่วนมาก
เฮาเฮา
ซุมเจ้าสิเว้าแต่ชนเผ่าลาวเทิงนี้เนาะ
โดยเรา โดย
เข้าไปในหมู่บ้านนี่ชนเผ่าลาวเทิงเบิดได้บ้านน้องเพชรนี่เนาะ
แม่นๆ
โดย
อ๋อ
โอ้
จำพอแล้วเนาะ เพิ่นอันนั้น
แต่พอจังเว้าบ่ชัดเจนปานใดเนาะ
แม่น ก็มีแต่ว่าสิพยายามบอกสอนเลาไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยแหละเนาะ
แม่นๆพยายามบอกอ่าให้เรา
แม่น
ปรับปรุง
แม่น
เรื่อง
เวลาบอกก็จำเราก็จื่อไปนำ
แม่นเพราะว่าหนึ่งมานี่ ภาษาชุมเจ้าน่ะมันใช้ได้อ่ามุมแคบเนาะ
แม่นๆ
แม่น
อ่าเราสิ เน้นแต่ภาษาบ้านเราเองบ่ได้
อืม
เราต้องอ่าเว้าให้ทาง เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนไทย
แม่น
อ่าผู้เพิ่นรู้จัก
เพิ่นว่าเว้า
ภาษาลาวนี่มันใกล้เคียงกันเด้ลาวกับไทยนี่แต่บัดนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศน่ะมันก็มีทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ
แม่น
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 อ่าเพิ่นเบิ่งเนี่ยเพิ่นก็อยากรู้จักได้ว่าน้องเว้าหยังแหน่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
ฟังเข้าใจไปนำแน่ว่า
เด้อเด้อ
แม่
ซั่นติ
แม่น
อ่าอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
จั่งใด
อ่า ของ อันนั้นแหละจังว่าเนาะ ก็ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ อ่าสงสารหลายเด้อบ่ยิ้มเด้อ
แม่น
โดย
อ่ามีแต่ดูมัน อ่าแต่ว่าแต่ละมื้อนี่ไปเฮ็ดเวียกไสก็
ไปเวียกอยู่ในบ้าน
อื
เวียกอยู่ในบ้านหั้น
ม
โดย
อยู่ในบ้าน
บ้านนี่เป็นบ้านน้อยเนาะ บ้านก็เวียกก็ มันก็หายากช่วงนี้
อืม
อืม
ช่วงเขาแล้วเวียกนั่นนะ
อืม
ช่วงนี้เวียกก็บ่ค่อยอยากมี
โดย
ส่วนหลายมีแต่เฮ็ดทานนี้
โดย
อืม
เอาพื้นน้องเตาให้ทาน
โดย
อ่าคำสิกลมันตัดอ้อยก็บ่มีได้ช่วงนี้
ให้ทาน
แม่นแหล้วเนาะ
เนาะ
อืม
บ่มี
ดีแล้วดีแล้วเนาะมีแต่
อืม โดย
เฮ็ดเอาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
อืม
ขึ้น
เพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย
คนน่ะแฮงๆเข้าแฮงเข้าบัด
แต่ว่าอันนี้บ่ได้พลาดแล้วว่ะบ่ได้นั่น
บ่
อ่า
อยู่รอดปลอดภัย
โดย
พักอยู่ได้แหละเนาะ
โดย
อ่า
บัดลมมันยังบ่ได้ค่อยตีงบ่ค่อยโยกบ่บัด
บ่
แน่นตึงๆบัดนี้เนาะ
แค่นี้แบบนี้เนาะ
โดย
อ่าใครอยู่ดอกบัด
ตะกี้จนเซตะกี้
ลมสิเย็นนะ นอนอยู่ข้างเย็นนะลมพัดมา
มันเย็นคักว่าซั่น
เออ
จะนอนปิ้นไปทางใด
นอนนะ
เออ
กินเลยนะ
บ่ตาม
ก็เดี๋ยว
เที่ยว
นี้เลย
ว่าเอาหัวพุ่นน่ะว่ะ
เอาหัวไปทางไหนหัวน่ะ
พวกจังซี่
เอ
เออใครดอกเนาะ
อ
เออ
อย่าว่าหัวมาทางนี้ตีนไปพุ่น <laughs> เพราะว่าบันไดมันอยู่เบื้องนี้เด้เราก็ต้องปีนลงมาสิ
โดย
ตีนเรามันต้องลงมาเบื้องบันได
น้าสาวบ่ได้ลงมาบ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ได้มาใกล้เลย
อืม
บ่
อืมๆมื้อเช้านี้จะว่าแนวใดซะมื้อเช้านี้
อ่ะ
จะว่าเป็นแนวใด
เช้านี้
แม่น
ก็คิดกันกับเพิ่นนะ
ยังยังผิดกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
โดยค่อยบ่บ่ค่อยปากกับเรา
หรือว่าผิดตั้งแต่กี้พู้นบ่หรือว่าหากะผิดนี้
ผิดแตะกี้บ่เลยบ่ได้ปากนำกันเลย
ก็คือว่าเรามาอยู่ซั่น
ตอนนั้นคือว่ามาอยู่
อืม
ก็เราก็มา แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ปากด้น
ต่างมาแหละต่างคนต่างบ่ค่อยเว้านำกันหากแต่ว่าเรามาเจาะเบิ่งว่าย้านเป็นหั้นเป็นนี้
โดย โดย
อื
เออ
เนาะ
ม
โดย
อันนี้มันก็บ่ได้แม่นแบบว่าชาติว่านั่นนะจะมีแต่ว่าพยายามเฮาเองนี่แหละเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาก็ต้องพยายามแบบ
โดย
ปรับปรุงเนาะ
อ่าปรับปรุงเข้าหาผู้ใหญ่
อืม
โดย
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นมาเว้ามาปากกะมันบ่คือหนึ่งมาเจ้าก็อยู่เถียงเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่น
อืมแม่นอยู่เด้อเว้าถ้าเว้าในเรื่องแบบนี้ก็
เออ แม่น
มีแต่ว่าเราเป็นหลาน
แม่น
เราเป็นหลานเราก็เออเว้าเว้ากันบ่แล้วก็คือ บ่อยากให้ผิดกันหั้นแหละ
น่ะ
อืมให้อยู่นำกัน
ฝนแฮงอีหลี
ฝนก็มาแล้ว
ไปเมือบ่ได้แท้
เมื่อบ่ได้เด้อมื้อนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้ก็บอกบ่ยิ้มเพิ่นได้แน่อยู่มื้อนี้
ใคร ใครอยู่ดอกมุ้งก็มุ้ง
บ่ค่อยปากซูซี่กับลาวนะเพิ่นว่า
ฮะ
ข้อยก็บ่บ่เคยปากกับลาวนะเพิ่น
อืม
อ๋อ
มันบ่ได้ก็อืม
ลาว ลาวก็หาก็มาแต่ไทยนะลาวก็
โอ้
เรามาอยู่ได้มาสองปีนี่แหละ สองปีสามปีนี่
อ๋อ
บ่ได้ว่าอยู่นำแต่น้อย โอ
บ่นะ
อ้ืม
แต่ว่าเฮ็ดเวียกให้เพิ่น
เรามาเรามาแต่ไทย
มันบ่ได้แบบว่าสนิทกันเนาะเออแม่นอยู่หักอ่าน้าก็แต่ว่าเราบ่ได้อยู่นำแต่น้อยๆมันก็บ่นั่นเด้เนาะ
โดย
แม่น
โดย เรามาเขาจนใหญ่แล้ว
อืม
เป็นวัยรุ่นแล้วจนใหญ่
อืม
อืม
นั่นแหละเพราะว่า
แล้วเพิ่งมาอยู่บ้านได้ประมาณสองปีเนี่ยมาเนี่ยสองปีสามปีนี่แหละ
อืม
เราเฮ็ดเรือนเด้
เออ อืม
เราเราไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮ็ดเรือนเนี่ย เฮ็ดเรือนยังบ่แล้วเราเฮ็ดเรือนให้แล้ว
อืม
อืม
เราไปก็หลายปีแล้วไปแต่แต่แต่ข้อยยังน้อยว่าเราไป
อยู่หม้องใดเฮือน บางชุมเจ้าอยู่ข้อยคือเข้าไปเรื่อยอยู่บ้านหนองเป็ดใหญ่
จากข้อยยังบ่รู้อยู่
เนาะ
อืม
ข้อยก็ยังบ่จักเลย
ใกล้เรือนน้าบ่าวเขานี่
พ่อใหญ่ใกล้
อ๋อ
ใกล้กัน
บ่ใกล้กันบ่กับเพื่อนพ่อใหญ่ตาบอด
บ่นะ
ฮะ บ่ใกล้บ่พ่อใหญ่ตาบอดพ่อใหญ่รอนนั่นบ่ใกล้บ่
บ่ บ่
เจ้ารู้จักเพิ่นอยู่บ่
บ่ รู้จัก
อ่า
อืม
เรือนติด
เอ๊ะอยู่ชนทางออกไปทางบักที่
ติดกันนี่ก็เรือนนะ
แม่นบ่
โดยแต่พี่น้องไงพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
ฝนตกบาดนี้พี่น้อง
ตกแล้วบาดนี้ก็ได้
ฝนก็ตกเลยพี่น้องเนาะ
แล้วมื้ออื่นพุ่นแหละเนาะเอ่อสิได้มาเอ่อเยี่ยมยามเนาะ
แม่
แม่น
สิได้ สิได้มาเยี่ยมใหม่
อืมถึกช่วงฝนตกว่าซั่นเนาะ
เนาะมื้อนี้ ช่วงฝนตกนำแน่
มีแต่ว่ามุ้งนี่ก็มื้อแลงไว้กลางเด้อกลางรถกลางรถมื้อแลงนี่
โดย
กลางนี่ก็แม่นเก็บไว้กิน
โดย
มันอยู่ในกินปิ้งไก่นี่ก็มีสุกแล้วตัวนั้น
โดย
เก็บไว้นำเนาะ
แม่น
เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็ยังว่าอ้าวพ่อแม่เราเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่จิตเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดติ
เป็นแนวใดคือว่าปล่อยให้อยู่อ่ากระต๊อบคนเดียวเอ้า
พ่อ
บอกบอกใหม่แน่
พ่อเลย
บอกบอก เอฟ ซีใหม่อยู่
บอกเอฟ ซี ใหม่ดูพ่อกับแม่
เพิ่น
จากปากเจ้า
แม่แม่เสียนี่
อืม
แม่เสีย
พ่อพ่อกับแม่ปะกันนะแบบว่า
พ่อกับแม่ปะกัน
โดย
อืม
พ่อกับแม่ป้ากันแต่แม่เจ้าเสียเนาะ
โดย โดย
เสียได้จักปีแล้วแม่นะ
อ๋อ
เสียแต่ข้อยยังน้อยพู้นแหละ
จื่อได้อยู่บ่
เจ้าไปอยู่นำไผซะบัดนี้
จื่อบ่ได้ดอกแต่ยังน้อยอยู่
เจ้าไปอยู่นำไผแต่เขายังน้อย
ดูใน แม่เฒ่านะแบบว่า
อยู่นำแม่เฒ่า
โดย
ตอนนี้แม่เฒ่าเด้
แม่เฒ่าก็เสียบัดนี้
โอ
เอ้า
อื้ ม
แม่เฒ่าเสีย
แม่เฒ่าก็เสีย
แสดงว่าเฮือนกกข้าวนี่บ่ได้มีไผอยู่บ่
แล้ว ข้อยก็อยู่ในเรือนกับเอื้อยแต่แต่กี้แต่ยังน้อยก็
โอ
ก็ให้ญ่มาในในบ้านนะว่า
เว้าง่ายๆก็ใหญ่ใหญ่ญ้อนชาวบ้าน
นี่ย้อนชาวบ้าน
โดย
อื
โดย
อ่า
ม
เอื้อยจักคนก็
เอื้อยผู้เดียว
อ้ายนี่ฮะ
อ้ายบ่มี
บ่ได้ก็ตอนพ่อแม่เสียน่ะยังพากันน้อยอยู่บ่
โดยมี
บัด
มีแต่เอื้อยกับข้อยสองคน
บัดนี้เอื้อยเอื้อยกับเจ้าน่ะชาวบ้านเลี้ยงดูนำ
โดย
โอ้
อืม
ใหญ่ย้อนชาวบ้านนำแน่
โดย
บัดนี้เอื้อยเจ้าไปเอาผัวแล้ว
เอาละ
อยู่ไสเอื้อยน่ะ
ตุ้ยไปไทยเหรอ
โอ้บ่ได้
เอาผัวเอาผัวอยู่ไทยพุ่นบ่
บ่นะผัว
เอาคนลาวนี่บ่
เอาบ้าน
ศรีวิไล
เออ ศรีวิไลนี่แหละ
อ๋อหากเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นบ่ครับเพิ่นมาน่ะ
โดย
อ๋อ
โอ้
เพิ่นก็ให้มาอยู่นำแต่ว่าข้อยก็
โอ้
เลือกที่มันอยู่แบบนี้ย้านผิดกันนะคิดว่า
อื
อ๋อย้านย้านบ่ถือกันกับลูกกับผัวเพิ่น
ม
โดย
แน่นอนแน่นอน
อ่ามีแต่ว่าเราเลือกที่ว่าเราอยู่แบบนี้แหละมีแต่ว่าให้ฮักให้แพงกัน
โดย โดย
บัดเฮือนเจ้าเดี๋ยวนี้เด้ซะ
เพิ่นก็
เฮือนพ่อเฮือนแม่
เพิ่นพ่อเพิ่นแม่ก็มีแต่ว่า ก็น้าสาวอยู่นะ
โอ้น้าสาวเนาะ
อยู่ในบ้าน
มันเป็นเฮือนมูลอ่ายังบ่ขาดกันกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่นะบ่
โดย
โอ
อ่ามันก็เลย้น้าสาวมีสิทธิ์อยู่หั้นเพราะว่ามันเป็นเฮือนมูลของพ่อของแม่แต่กี้เด้
โดย
บัดน้าสาวบัดอันน่ะ
อ่าเป็นลูกของอัน
บัดพ่อแม่ผู้นี้บัดเสียแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
แม่น
บัดน้าสาวอยู่นำเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
มันก็เลย
อยู่นำพ่อนำแม่เด้เนาะ
อ่า
ๆโดย
อืม
โอ้
นี่แหละที่ว่าเพิ่นนั่น มันน้าสาวเพิ่นก็เลยอันนั้น
แสดเอาแสดงว่าเรื่องเรื่องมูลเรื่องมั่งเจ้าได้ซะ
ก็ข้อยก็มีสิทธิ์อยู่
มีสิทธิ์
โดยได้อยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้แบ่งนะ
อ่า
อ๋อบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแบ่งให้ไสบัดนี้แหละเจ้าต้องมาแบ่งกับเอื้อยเจ้าอีก
โดย โดย
เอื้อยได้ค่ะแบ่งให้เลย
อ่า
ยังเนาะ
ยัง ยังบ่มีไผแบ่งนะ
ยังยัง
อันนี้มันเป็นจังได๋นี่นานี่นานี่นามูลบ่นานี่หรือว่าจังได
นามูล
นามูลเด้
โดย
กว้างเติบบ่นามูลนี่
ก็บ่ได้กว้างนะก็ทางแดน
ยาวยาวลงไปนี่ชื่อทางน้า
โอ
โดย้
สาวเราว่ามื้อ
ทางพุ่นก็ภาค
มื้อเราเฮามาพ้อเราเนาะ
แต่
กกแดงนั่นเด้
โอ
กก้แดงนั่นก็ลง
แต่เฮือนเด้ซะเลินเฮือนเด้
เดินเฮือนก็
กว้างบ่
บ่ได้กว้างนะ ก็ประมาณนี้เดือนนี้เดือนนี้
อืม
คำว่าเจ้าหาเงินปลุกเฮือนปลุกซ่านนี่ เจ้าสิปลุกอยู่อันน่ะเลินเฮือนใกล้เฮือนน้าสาวบ่ สมมุติว่าเฮือนหาได้
ก็ปลูกอยู่หั้นแหล้วมันดินดินอยู่หั้นนะ
อ๋อสมมุติอันนี้ในเฮาเว้าในขอเว้าในนามสมมุติสมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
อืม
อ่า
แบบว่าบ่อยากให้เจ้าอยู่ได้เถียงนาสาวนี่เพิ่นไปปลูกกระต๊อบหรือว่าเฮ็ดเฮือนน้อยเฮือนหยังให้เจ้าไปอยู่ดินนี่สิ
อืม
ดินอื่น
มีบ่อยู่ในหมู่บ้านนำหมู่แบบบ่อยากให้อยู่ใกล้ อันแบบว่าบ่อยากให้อยู่แบบนี้หั้นนะให้อยู่ใกล้คนชาวบ้านหั้นนะ แบบบ่อยากให้นอนอยู่ป่าอยู่หยังแบบนี้นะมีบ่
ก็ นี่ก็ ดินนำกันกับน้าสาวหั้นแหละ
อืมดินกับน้าสาว
เออ
ดินน้าสาวอยู่เฮือนนั่นแหละ
โดย
เนาะ
แต่ว่า
โดย
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้หรือบ่
โดย
แต่ว่าถามว่ามีเงินซื้อนี่มันมีโพดเนาะแม่นบ่
บ่มีเงิน
อ่าเข้าหาซั่นเนาะ
บ่มีเงินเจ้อดิน
อ่า
โดย
โอ้แต่ว่าในความเป็นจริงเจ้าเจ้าอยากอยู่ใกล้เฮือนน้าสาวอยู่บ่
ก็อยู่อยู่ใกล้นี่แหละ ยามก็
หนีบ่ได้เด้เนาะคันบ่ว่ามันเราบ่มีเงินซื้อเนาะแม่นบ่
โดย โดย
เราบ่มีเงินซื้อที่เด้
เพิ่นว่ามีเงินมีคำ
โดย
อันนี้เฮาเฮาเว้าในนามแบบว่า
เรา
อ่าเฮาคุยกันเองซื่อๆเพราะว่าเฮาบ่ได้คุยกับทางนั้นเด้
แม่น แม่น
ว่ากกปลายสาเหตุหรือว่า
เราเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่วิดเลาแล้วว่ะ
เรื่องดินนี่
บ่บิดแล้วนี่เนาะเราบ่บิดดีแล้ว
จั่งใดก็บ่ผิดลาว
แม่น
โดย
บ่แล้วก็ญาติพี่น้องนี่เอาเอาความเป็นจริงโลดนี่เนาะมันมันบ่บิดกันอยู่แล้ว
โดย
แม่นบ่วิดกัน
โดย
แต่ว่าคันว่า เว้าแบบ คนทั่วไปซะถ้าหากว่าหาเงินหาคำได้นี่เราก็อยากมีเป็นของตัวเองนั่นแหละ
แม่นแม่น
โดย
อืม
เออ
เพิ่นว่ามีเงินมีคำเป็นของตัวเองว่าเออเนาะ
อืม
ไปซื้อบ่อน
บ่อนบ่อนไกลเพิ่นแหน่มันจังบ่เห็นเนาะคำว่าจั่งก็ได้
บ่อนไกลแหน่เนาะ
อยู่ในหมู่บ้านหากแต่ว่าบ่ใกล้กันก็เฮาก็สิอบอุ่นกว่านี้ อันนี้แบบว่าง่ายๆว่า
แม่น
อันมันบ่มีผู้เฒ่าผู้เฒ่าแนะนำเฮาแนวนั้นแนวนี้เด้เฮาอยู่ใกล้บ้านใกล้เมืองนี่ยังว่าเออลูกหลานเด้อเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เด้อ
เออ
อ่าเพิ่นแนะนำเนาะ
เอาเอาแบบง่ายๆซะเด้อ คืออ่าจากที่ทางบ่าวยิ้มเพิ่นกับน้าสาวนี่เพิ่นก็เคยว่าบ่ถูกต้องปรองดองกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็พยายามบอกเพิ่นว่าเออให้ฮักให้แพงกัน
แม่น แม่น
แต่ว่าในความเป็นจริงน่ะเออเราอยู่ไกลกันเนาะอยู่อยู่ไกลกันแน่จักหน่อย มันจังฮักแพงกัน
แม่น
อืม
เออโอ้ยไปเยี่ยมเพื่อนน้าสาวก่อน
คิดฮอดแน่ติคิดฮอดน้าสาวคิดฮอดหลาน
กิน เอ้าอยู่ใกล้กันมันนั่นได
ก็น้าสาวข้อยเลาก็เป็นคนบ่ค่อยปากปานใดนะ
เอออ่าเห็นบ่
โดย
อืม
ข้อยก็เป็นคนแบบว่าบ่มักถามแบบว่านี่นะมักปากแบบว่าบ่มักยุ่งนะว่า แบบว่าง่ายๆจั่งนะแบบว่าคันบ่มีหยังก็บ่ค่อยได้ปากนะแบบว่า
โดย
อ๋อ
โดย
เอา
อืม
บ่ค่อยได้ถามไถ่กัน
เด้อ ถ้าหากว่าเจ้ามีเงินมีคำนี่ เจ้าอันน่ะ อยากไปซื้อดินนี่อยู่เลินบ้านนี่เจ้าเจ้าเจ้าอยากไปอยู่อยู่บ่ในบ้านนี่สมมุติว่าอยู่เป็นดินของเจ้าเองนี่
โดย โดย
อยากอยู่อยู่เนาะ
โดย
เออ
อยู่ใกล้หมู่ใกล้คู่แน่ติ
โดย
มาอยู่นอกหลายก็เงียบสงัดอยู่ซี้แหละ
เงียบแหล้วเนาะ
เพราะว่าเราถามเผื่อ
โดย
เอฟ ซี เนาะเอฟ
แม่น
ซีเพิ่นคอมเมนต์มา
แม่น
ๆว่าบ่ได้เพราะว่าหนึ่งมาก็อ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าอยู่คือเป็นหยังต้องอยู่อยู่ป่าอยู่นาแบบเบิดปีตลอดชาติบ่ได้
หลาย
อืม
เข้าบ้านเข้าหยังหั้นนะอ่ามันเป็นไปมันชีวิตเรามันสิใช้อยู่แต่ส่ำนี้บ่หั้นนะ
มื้อวาน
อืม
คือเราเว้าหั้นแหละน่ะสิส่ำนี้บ่ชีวิตเรา
แม่น อ่า เพราะว่าในความเป็นจริงเนาะสมมุติว่าอยู่นี่อีหลีบัดต่อไปพื้นไผนะอ่าเนาะน้ำไหลไผสะดวกมันก็ยากยากได
มัน
ยาก
อ่าสมมุติว่านั่นมันไกล
ไกลเนาะ มันไกลบ้าน
เออ
อืม
มีเรือนต้องเข้าพื้นเข้าไฟข้างแน่
แม่นแม่นแม่น
สมมุติว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็ได้เนาะ
แม่น
โดย
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยหนึ่งที่ว่าที่ว่าจุดที่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่ได้อันนี้นี่
ก็เลย
กำพร้ากำพร้อยเด้เนาะแม่นบ่
บอกเลาว่า
แม่น
กำพร้ากำพร้อยเด้อเกินแบบนี้
ก็เลยบอกเลาว่ามีแต่ว่าท้อได้แต่อย่าถอยว่าซั่น
แม่น
เลาก็ได้
โดย
สู้ไป
เออ
หาเงินได้ก็พอแต่ได้ซื้อกินแต่อย่างน้อยก็
อืม
พอได้เลี้ยงตัวเอง
อ่า
อืม
แบ
พอได้
อืมแบตก็
ตก็สิเบิดบาด
แม่นบ่ครับ
เบิดบ่
นี้พี่น้อง
<laughs> พอได้แต่ซื้อกินเนาะ
อา อา
โดยเฮ็ดงานแต่ละมื้อก็พอได้แต่ซื้อกิน
เออ
เพราะบางมื้อเราบ่ได้เฮ็ดก็ซื้อ ซื้อหมี่ซื้อขนมกินแต่ละมื้อ
อืม
อืม
ฝนก็เริ่มห่วยแล้วทีมงานเด้
อืม
อืมเริ่มห่วย
สิว่าแนวใด
เฮ็ดงานก็เฮ็ด
ได้เนาะ
เฮ็ดตลอดเฮ็ดแต่น้อยว่าเราเฮ็ดงานก็
แต่น้อยจนใหญ่
เฮ็ดแต่น้อยจนใหญ่
โดย เฮ็ดจนเมื่อยก็เฮ็ด
เว้าง่ายๆน่ะเฮ็ด
เฮ็ดคุมื้อก็ยังบ่มีหยังจักอย่าง
ถึงเจ้าสิเฮ็ด อ่าส่ำไรก็เจ้ามันบ่มีต้นทุนแล้วหนึ่งมาก็บ่
แม่น
โดย
มีพ่อมีแม่แล้วก็บ่มีผู้เก็บผู้ออมให้
โดย โดย
หาได้ก็พอได้แต่ส่ำกิน
หาได้แต่ส่ำกินเนาะ
อืม
แม่นนอกจากไปฝั่งไทยถ้าไปฝั่งไทยนี่อันนี้บ่เวียงก็บ่ได้ประมาทญาติคุณเพิ่นเนาะเพราะว่าเราไปพุ่นน่ะมันสิอ่าได้เงินเก็บแหน่
แม่น
อ่า
บางมื้อก็ท้อว่าเมื่อยเฮ็ดงานแต่ละมื้อเมื่อย
อืม ส่ำนี้บ่ชีวิตติ
โดยเฮ็ดงานแต่ละมื้อแต่ว่าเงินเก็บแทบจะบ่มี
อืม
คันเฮ็ดงานนี่เลือกบ่ได้ว่าเราบ่ บ่ไปบัดเราบัดหิวท้องเราหิวว่า
อืม
บ่มีหยังกินนะ
โอ้แนวมันแน่เนาะ
เอาจำเป็น
บ่เฮ็ด
มันจะเป็น
ไป
บ่หาสิได้บ่ติ
เด้เนาะต้องพึ่งพาตัวเองแน่แหละ
โดย
แม่นๆ
เจ้าต้องพึ่งตัวเองเด้อบัดนี้
คันว่าตัวเองคันว่าเราบ่หาจักไผสิหาให้ตัวเองกินบัดนี้
โดยหาเงินได้เก็บก็บางมื้อมันบ่มีงานก็ได้ซื้อกิน
อืม
ซื้อกินแต่ละมื้อ
อืม
หาหาพอจะได้ซื้อกิน
อืม พอได้แต่ซื้อกินเนาะ
โดย
<sighs> และ
ว่าคันว่าสิไปขอเพิ่นก็ไปขอหลายเทื่อก็ เกรงใจเพิ่นแหน่อายเพิ่นแหน่ว่า
อืม
เพิ่นเพิ่นก็บ่มีนะ
เดี๋ยวทางทางชาวบ้าน ชาวบ้านเห็นเจ้ามานอนอยู่แบบนี้นี่เพิ่นบ่คิดใส่เจ้าไปทั่วทีปทั่วแดนบ่นี่เจ้า
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็รู้เรานะเพิ่นก็ว่ารู้นิสัยเรานะ
บ่ โอ้รู้นิสัยบ่
โดย
ยันว่าเนาะยันว่าโอ้ยมันคนผีบ้าจังซั่นจังซี้แท้ว่าซั่นนะ
บ่บ่นะ
บ่เคยมีคนเว้าแบบนี้บ่
โอ
บ่
้นี่เราถามเพื่อแบบ
แล้วเพิ่นเพิ่นก็รู้ว่าเราก็บ่ค่อยจู๋จีกับไผเพิ่นว่าโดย
เอฟ ซี เพิ่นอยากจัก แม่นบ่
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเพิ่นว่าว่าทุกข์ว่าบ่ดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุง
เรา
เออ
ป้าก็จังว่าหลาน
แม่นความผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
อ่า
อยู่ไส
ว่าเนาะ
เอาเอาดีได้
อยู่ อยู่ไสก็ตามแต่คันว่าเราบ่แลมือแลตีนก็อยู่ได้เนาะ
เออ
แม่นๆ
แม่น
แต่เจ้าบ่เคยลักเล็มล่ะว่า
อ่า
บ่นะ
คือเว้าได้เนาะแต่ขนาด
พอมันกิน
เราหาได้เรายังไปหาขายเนาะแม่นบ่
แม่น
โดยมีมีกินข้อยก็บางมื้อข้อยก็บ่ได้ขายเพิ่นเอาให้เพิ่น
ทำขุดจิโร่ได้หลายๆบัดนี้โทรบอกข้อยเด้อข้อยสิมาซื้อเด้อ
เอาให้เพิ่นก็
<laughs>
ขอข้าวให้เพิ่นนั่นแหละกิน
อืมบางทีเราก็บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายว่าให้เพิ่นเพิ่นก็ให้ข้าวกิน
อืม
เสียมเด้เสียมมีอยู่บ่บ่ครับ
อืม
เตรียมซื้อมาให้แล้วพี่
อืม
โอ
น้องซื้อ้มา
เจ้าต้องขุดเด้อมื้อหน้าให้พาไปหาขุดจิหล่อมื้อหน้า
โดย
<laughs>
เออ
เนาะ
แม่น
ฝนตกบ่เห็นควาย
อืม
เจ้าไปขุดเอาเท่าใดคือว่าได้ฮอดร้อยโต
นี่
อื
แถวป่าอยู่แล้วแถวนี้เนาะ
ม
โดย
อืม
ป่าแถวโคก
เก็บไปมุงคือเว้านะมุงแถวพู้นยังได้หลายคือว่า
คันมัน สิแดดๆนี่ อันนั้น เนาะ
ควายหลายอีหลี
สิแดดๆนี่สิมีกล้วยคันมันแดดนี่ฝนตก
นี่ฝนตกแนมบ่อยากเห็นควาย
เออ
เออเนาะ
เออ
ไปซั่นพี่น้องเอ้ยค่ำได้เนาะ
ไปซั่นเราก็ฝนห้วยแล้วเราก็
แม่นๆฝนห้วยเลย
เป็นห้วยแล้ว
อย่ามื้อเช้าบ่ได้สิได้มาอัปเดตเบิ่ง
อัปเดตใหม่
เออ
มีแต่ว่าเจ้า
ตรวจเบิ่งว่ากางมุ้งเป็นอยู่บ่เนาะ
ใช้โคม กางมุ้งนี่แหล้วนี่มื้อเช้ามาสิเบิ่งว่าเป็นจั่งใดกางมุ้งแนวใดหั้นนะ
อืม อืมๆๆ
คุมอยู่คุมกินเด้ออันน่ะบ่ยิ้มอันนี้คือคือสิเว้าแบบตรงๆ
อืม
โดย
คือปัจจุบันนี้เจ้าก็กินผู้เดียวอยู่แล้วเนาะ
โดย
เจ้าต้องรักษาเองเด้อเพราะว่าอันนี้มันก็เฮาเฮาไว้สำหรับทางบ่ยิ้มอยู่แล้วเนาะ
โดย
แม่นๆ
แม่น
เจ้าเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงผู้นั้นผู้นี้เด้อ
แม่น
เจ้าต้องกินคนเดียวก็ได้ซะตัวนี้นะ
โดย
อือฮึ
อยากให้เจ้าเก็บไว้รักษาไว้กิน
โดย
แม่น
โดนๆเด้อย้านว่าเออแบ่งให้ผู้นั้นแบ่งให้ผู้นี้เดี๋ยวมันสิอันนั้นนะเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เจ้ากินเด้อ
โดย
แม่น
โดย
อันนี้อันนี้คือเว้า
ตามความจริง
อ่า แม่นตามความจริงเด้อบ่ยิ้มเด้อ
เลย
สาวก็ให้บ่ได้หรอ
แล้วเช้านะ
โดย
ยังเป็นห่วงเพิ่นอยู่
สมมุติสมมุติเรามาขอนะ
เออเราก็บ่มีคือกันบ่
สมมุติเรามาขอก็ให้ลูกเราแหน่ให้หลานแหน่
อ๋อเจ้ายังแพงหลานอยู่
เอาเขาก็
เอ้าก็สิเป็นหยังลูกหลานมาล่ำอันนั้นนี่เนาะหนึ่งมาเราก็อาศัยที่พักเพิ่นนี่แหละนี่
คน อืม
แม่นคือ
สิไปตัดปูดเพิ่นโลดก็บ่ได้
คือคือข้าวนี่เจ้าก็แบ่งให้เพิ่นบ่
ก็แบ่งให้เพิ่นเพิ่นขึ้นมาเอา
อ๋อ
อืม เราก็บ่ได้มีลูกมีผัวแล้วว่ะบ่ได้มีผัวแล้วว่ะเราน่ะ
เอาเหล้าหาปลาผัวปีหนึ่ง
เราก็บ่มีคือกัน
เออเราก็บ่มีผัวก็ปะแล้ว
นะครับ
โดย
อ่าเว้าง่ายๆว่าที่ว่าเจ้านั่นเลือกบ่อยากอยู่นำลาวซื่อ
โดยตะกี้เราอยู่กับผัวเราตะกี้
อ่าเจ้าอยากมักความอิสระ
ตะกี้อยู่กับผัว
อ๋อ
ตะกี้น่ะอยู่กับผัว
อืมตอนนั้นเนาะ
ผิดกันกับลูกกับผัวแล้วตะกี้ก็ได้
โดย ก็ผิดกันนั่นแหละเพิ่นว่า
เออ
อาๆๆมีแต่ว่ามันผ่านไปแล้วครับเราสิเว้ามัน
มันผ่านไปแล้วเนาะอย่าดอกอืม
แม่น
อ่ามันสินั่นมีแต่ว่าคือเว้าหั้นแหละลูกหลานมาขอก็
ให้กัน
อ่า
มี
เนาะ
ให้กัน
แบ่งปันกันเนาะ
แบ่งปันกัน
เจ้าเป็นหันเป็นนี่เรื่องที่เรื่องที่ก็เออน้าสาวเนาะ
โดย
แม่นๆ
เออมันบ่คือเออคือทางที่เฮานี่ได้แต่ช่วยเล็กๆน้อยๆนี่
เป็นหยังก็
อืม
แบ่งก็คือว่านะให้
โดย
ให้ให้ซ้ำที่ให้ได้
ผม
เออทำ
เด้อ
แม่น
ให้ได้
โดย
บ่แม่นให้จนเบิดจนตัวเองอดเดี๋ยวอีกคือ
อ่า
โดย
เก่าบ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ เจ้าต้องคิดเบิ่งตัวเองนำ
เออ
อา
โดย
เอ้าพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณ
ไปซะเนาะ
ไปเถอะเนาะก็
นี้แหละมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่ยิ้มเด้ออ่าสบายดี
อ่าโอเคโอเคฉันพี่น้องเอา เอาสบายดีบ่ยิ้มสบายดีโอเค
ดี
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอเค